ไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนานานๆเป็นหลายชั่วโมง บางคนคิดว่ายิ่งนั่งภาวนานานเท่าใด ก็ยิ่งจะเจริญปัญญา ได้เกิดปัญญามากขึ้นเท่านั้น ปัญญาที่แท้จริง เกิดจากเรามีสติในทุกๆอิริยาบถ การฝึกปฏิบัติของท่านต้องเริ่มขึ้นทันที ที่ท่านตื่นนอนตอนเช้า และต้องปฏิบัติให้ต่อเนื่องไปจนกระทั่งหลับตานอน นี่แหละฆราวาสจึงปฏิบัติยาก แต่มันก็ไม่เหลือวิสัยหรอก ถ้าเรามีความเพียร เราพยายามทำได้เท่าที่เราจะทำได้ เราทำได้แค่ไหน ครั้งหน้าก็ลองพยายามขึ้นอีกหน่อย เราหลงเพลิดเพลินกับชีวิตข้างนอก อะไรไปบ้างหรือเปล่า มีเวลาที่มันไม่ได้เกี่ยวกับงานจริงๆ แล้วเราเอาไปทำอะไร ตรงนี้เนี่ยแหละต้องพิจารณากันให้ดีๆ ถ้าเราได้คำตอบแล้ว เราจะได้จัดสรรเวลาของตนเองถูก และกิจกรรมต่างๆ ที่กระตุ้นให้เราเกิดความโลภหลง อิจฉาริษยา หรืออกุศลต่างๆนานา ตรงนี้เราจะต้องรู้จักลดลง ทำให้มันเบาบางลง หรือขจัดมันออกไป หรือไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องแวะใดๆทั้งสิ้น ทำให้เรามีเวลาปฏิบัติมากขึ้น และทำให้กิเลสของเรา ไม่ถูกกระตุ้นให้แรงขึ้น ทำให้เรายิ่งปฏิบัติยาก เมื่อปฏิบัติยาก เราก็จะเกิดการท้อแท้ นี่แหละมันจึงเป็นผลที่ทำให้บางคนปฏิบัติมาเนิ่นนาน แต่ก็ยังเป็นทุกข์อยู่ เพราะกระตุ้นเร้ากิเลส เสริมแรงกิเลสให้ตนเองอยู่ตลอดเวลา บวกกับทั้งตัวเองก็ไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องด้วย ดังนั้นเราจะต้องดูแลใส่ใจตัวเองให้ดี อย่าเพิ่งท่องว่าเราปฏิบัติมานานเท่าไหร่แล้ว แต่ต้องดูว่าการปฏิบัติของเรามันมีคุณภาพแล้วหรือยัง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ